ออมสินทีนโซน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เฟิร์นอยู่ในงานสานสายใยสัมพันธ์ธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสินนะคะ Meet and Greet School Bank by GSB ค่ะ วันนี้นะคะงานจัดขึ้นที่ห้องประชุมสิริประภาค่ะ โรงแรม Buddy Oriental Riverside ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามเฟิร์นเข้าไปดูดีกว่าค่ะ ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเคยเป็นพนักงานธนาคารโรงเรียนใช่ไหมคะ มีเคล็ดลับหรือว่าวิธียังไงในการเก็บออมบ้างคะที่จะแนะนำ
อ๋อ คือถ้าเป็นส่วนตัวนะคะก็คือถ้าหาเงินได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วน
ค่ะ
คือส่วนแรกเนี่ยเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือจะเก็บ แล้วก็ส่วนที่สามนี่คือเผื่อว่ามีเอ่อค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่ากิจกรรมเหล่านี้ค่ะมันทำให้เราปลูกฝังนิสัยการออมแล้วก็ความเพียรแล้วก็การมีความสามัคคีกันด้วยค่ะ
อาจารย์ได้ประโยชน์หรือความรู้ใหม่ๆอะไรไหมคะที่จะไปพัฒนาโครงการของธนาคารโรงเรียนนะคะ
เอ่อเราได้มีการเข้ากลุ่มกัน
อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนกันระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษาแต่ละโรงเรียน มันทำให้เห็นว่าเอ้ยจุดอ่อนของเราโรงเรียนนั้นเขาแก้ จุดอ่อนของคนนู้นเรานำเสนอ มันก็ทำให้มันน่าจะเขาเรียกอะไร benchmarking
อืม
มันทำให้ก้าวกระโดดงานจะพัฒนาขึ้น
อืมๆ
กิจกรรมวันนี้มันเป็นกำลังใจมันเป็นขวัญสำหรับเด็กที่ทำงานเสียสละแล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เพิ่มเติมความรู้ ได้มาผ่อนคลายกับกิจกรรมสนุกๆ ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ธนาคารออมสินที่ทำตรงนี้แล้วก็ขอให้ทำต่อไป
ค่ะในวันนี้เด็กๆกับน้องๆนะคะกับอาจารย์ที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะคะจะได้รับไปก็คือหนึ่งแน่นอนที่สุดคือการสร้างเครือข่ายซึ่งกันและกันนะคะสองความรู้ที่จะได้รับที่จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องสิ่งสุดท้ายที่อาจารย์จะได้รับนั่นคือการที่จะนำวิธีการทำงานของธนาคารโรงเรียนได้ไปใช้ในการทำงานของอาจารย์ต่อไปอะค่ะ
ร่วมสนับสนุนการออมโดย ธนาคารออมสิน